สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้ววันนี้มีลูกศิษย์นะครับจากจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับอ่ะพิษณุโลกแนะนำเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
อ่าคุณอิงออนนะคะ อิงออนยุพพันธ์จะมาเรียนกับอาจารย์วันนี้ก็จะไปเปิดร้านค่ะแถวโซนเขาค้อนะคะ ตลาดห้วยไผ่ค่ะ
โอ้เขาค้อเลยโอ้โหตลาดห้วยไข่
ตลาดห้วยไผ่ค่ะ
ห้วยไผ่อ่านะครับ
ห้วยไผ่ค่ะเบอร์เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สอง สอง แปด เก้า สอง นะคะ เดือนปลายปลายเดือนค่ะจะเปิดร้านค่ะ
อ่านะครับอย่าลืมนะครับ ผมจะสอนลูกศิษย์คนนี้ให้เก่งเลยไพ่ยิปซีสักลายมือลายมือก็จะให้มีความรู้เลย เพราะฉะนั้นใครอยู่แถวเขาค้ออยู่แถวพิษณุโลกนะครับอยู่แถวเพชรบูรณ์หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดไว้ความให้ความไว้วางใจกับลูกศิษย์ผมนะครับท่านนี้นะแล้วก็อยากจะรู้เป็นไงนี่กลายเป็นลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสาขาพิษณุโลกเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ล่วงหน้าใครที่ศรัทธาอาจารย์ก็เชิญกับพี่อิงออนได้นะคะ
<laughs> นะครับ นะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าชะตาชีวิตเป็นยังไงอ่านะครับโอ้คิวห้าโมงเย็นวันนี้นะครับคิวเยอะมากวันนี้พี่สื่ออีกโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับฮัลโหลครับอ๋อจ้าจ้าอ๋อเยี่ยมเลยดีเลยครับวันจันทร์เนาะนะครับตอนกี่โมงครับห้าโมงเย็นได้ยินดีครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมติดสอนจ้ะชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านปรัชญาบิดโฮมอะครับติดกับอ่อนนุชหกสิบเจ็ดติดติดกันนะแต่ไม่แต่ไม่เกี่ยวกับห้องเก่าอ่อนนุชหกสิบเจ็ดเลยปรัชญาบิดโฮมอ่าปัจจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าปรัชญาบิดโฮมมีหลายที่
อ๋อ
นะครับก็เลยต้องอ้างอิงกับอ่อนนุชหกสิบเจ็ดแล้วเขาจะได้ใกล้เคียงเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีสอนกันอีกเพราะฉะนั้นเขาเลื่อนจากนะครับวันอาทิตย์เป็นวันจันทร์ผมยิ่งสบายเลยเพราะว่าโอ้โหวันนี้วันนี้นะในวันนี้มีสอนด้วยมีพี่สื่อออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์มีของ
ค่ะ
Post Today มา <coughs> ก็จะขอนะครับขอเวลาคุณลูกศิษย์หน่อยเพราะว่าพี่สื่อเขาก็นะครับเข้ามาเราก็พยายาม entertain ทุกอย่างนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับดวงชะตาเป็นไงนะครับวันนี้ผมสอนไพ่ยิปซีผมสอนไพ่ยิปซีนะครับไพ่ยิปซีนี่มีความรู้อยู่แล้วใช่ไหม
พอมีบ้างค่ะอาจารย์นิดนึง
โอ้มันช่วย มันช่วยผมได้ได้ได้ดีมากเลยขอให้มีความรู้แหละแล้วผมก็ส่ง YouTube นะครับที่เป็นในเรื่องของไพ่เจ็ดสิบแปดใบ
ค่ะ
นำไปให้นั่นแหละได้ชมหรืออะไรตรงเนี้ยมันจะเป็นแยกให้ช่วยให้ผมเนี่ยนะครับ
ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ได้ง่ายขึ้นเพราะผมจะทำ YouTube สอนแต่ละใบแต่ละใบเจ็ดสิบแปดใบต่างหากก็ทำกันบ้านมาตรงเนี้ยเราจะไกด์ให้ไพ่ยิปซีไม่ต้องกังวลเลยนะไม่ต้องไปว้าวุ่นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับเดี๋ยวผมเอานะครับ มันจะมีไพ่ครูนะครับไพ่ครูเอาไว้สอนโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็เท่ากับอายุลูกเลยนะครับไพ่ยิปซีชุดนี้สอนนะครับมันก็จะเรียง
อ๋อ original เลยนะคะอาจารย์
original นะครับอาศัยกล่องกล่องเขานะครับแต่ไพ่ นี่
โอ้โห
ไพ่เยินเท่ากับอายุลูกเลย
ขลังมาก
นะครับขังแต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้ละเป็นไพ่สอนใช้สอนแต่ไม่ได้ใช้ดูดวงเพราะว่ามันจะเก่าแล้วเยินเพราะฉะนั้น
โทษนะคะอาจารย์กี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้โหก็ตรงนี้ประมาณน่าจะยี่สิบกว่าปี ตอนแรกมีชุดชุดหนึ่งเท่าซื้อมา เมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค
โอ้โหอาจารย์โทษนะคะเก๋ามากเลย
ใช่ใช่ ใช่ แล้ว
ขลังเลยนะคะอาจารย์
มันเป็นไพ่หายากสมัยเมื่อก่อนเนี่ยหายากมากเพราะว่ามันเป็นไพ่นำเข้า เรา ไม่มีเงินที่จะไปนำเข้า สมัยนี้แบบเอเชียบุ๊ก
ใช่
นะครับเขาก็มี
ใช่
มีทุกอย่างเลยแหม
<laughs> มีไพ่เยอะมากนะคะอาจารย์
เรา เออมีเยอะมากสมัยเมื่อก่อนนี่ผมใฝ่ฝันมามากแต่ผมก็ไม่มีเงินผมยังไม่มีเงินผมมาจากลำบากนะครับ ผมไม่มีปัญญาที่จะซื้อไพ่แบบดีสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นนำเข้าก็รู้อยู่
โอ้ขอโทษนะคะอาจารย์นี่เป็นรอย
อ่ะ
รอยมืออาจารย์ที่ใช้
มันมันเป็นรอยหนังยางหนังยางที่รัดผมเพราะว่าไพ่เนี่ยสมมุติเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเรากล่องอ่ะกล่องไพ่อ่ะเดี๋ยวมันก็ชำรุดมันจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นกล่องไพ่แล้วเราพกไปพกไปกล่องมันก็จะเยินจะเยินปุ๊บ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ผมก็จะมีผ้ากำมะหยี่นะครับเกิดจากผ้าตัวนี้ตัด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 แล้วก็เอามาม้วนไพ่แล้วก็ต้องเอาหนังยางผูกอีกทีมันก็จะเป็นรอยเป็นรอยแบบเวลาไปไหนเรากลัวไพ่ตกเรากลัวอะไรต่างๆก็ต้องรัดให้มันกลุ่ม เมื่อก่อนเนี่ยมันมีประวัติที่มานะครับแต่ละใบตัวนี้เท่าอายุประมาณยังไม่ถึงเท่าอายุลูก เพราะจะมีไพ่ที่เท่าอายุลูกจริงๆเนี่ยผมซื้อตอนนั้นนะเงินดอลลาร์นะครับยังไม่เงินบาทยังไม่ลอยตัวเมื่อก่อนไพ่ประมาณก่อนลูกผมเกิดหรือว่าประมาณลูกผมเกิดเนี่ยอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับพอ
อืมสมัยนั้นนะคะ
พอยุคลอยตัวมันขึ้นเป็นสองเท่าเป็นห้าร้อยสมัยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคือจริงๆเนี่ยผมมีไพ่ที่ยังไม่ใช่เป็นของนอกก็ทุกคนมีอยู่ที่ตามหนังสือ ซีเอ็ดหรือหนังสืออะไรต่างๆของนอกของนอกพวกนี้มันมาจากนอกหมดไม่ใช่ไม่ใช่ของไทยผลิตนะครับยกเว้นที่ไทยผลิตเองอาจจะเป็นของปลอมนะครับเพราะว่าชุด
ค่ะ อันนี้มาจากนอกแท้เลยเหรอคะอาจารย์ ใช่ใช่ ใช่
Rider Waite เนี่ยเขาจะมีบริษัท Rider Waite หรืออะไรที่นำเข้านะครับจากต่างประเทศเอเชียบุ๊กเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไปคว้านหนังสือทั่วโลกเลยแล้วก็มานำเข้ามารวมถึงไพ่ยิปซี
ใช่ใช่ค่ะ
สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ผมใช้หนังสือที่แถมกับไพ่ทุกคนจะต้องใช้หนังสือแถมไพ่ของอาจารย์ขุนทองสุนี
มีนะคะอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์ขุนทองนะคะตอนนั้น
ใช่ใช่ทุกคนจะต้องมาจากตรงนี้แหละผมก็คนหนึ่งแต่ตอนนี้ ความใฝ่ฝันเนี่ยเราก็ไปอยู่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ครัชดาก็จะมีหมอดูดังๆตอนนั้นผมทำงานเขียนแบบโครงสร้างอยู่ ผมยังไม่นะครับยังยังดูไพ่แบบพกพาแบบตรงเนี้ยแล้วผมก็ได้รู้จักเห็นหมอดูหลายๆท่านก่อนที่ผมจะไปนั่งโรงแรมเนี่ยผมทำงานอยู่เขียนแบบโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คผมก็รู้จักหมอดูเขาก็มีไพ่แบบนี้ ผมก็เลยอยากได้แต่สมัยนั้นอ่ะสองร้อยห้าสิบมันก็สูงมากสำหรับเรานะครับและเราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อตรงไหนด้วยเพราะสมัยเมื่อก่อนมันยังไม่มีเอเชียบุ๊กยังไม่นำเข้ายังไม่อะไร
ใช่
แต่นี้หมอดูเนี่ยเขาจะมีเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเขาจะมีลูกลูกสาวเป็นแอร์ไงเป็นแอร์แอร์เขาก็ฝากซื้อนำเข้าเขาก็มาทำกำไรอีกทีกับเพื่อนเพื่อนหมอดู
โอ้ โอ้ หิ้ว หิ้วของกลับมา
หิ้วของใช่ผมก็ใฝ่ฝันใฝ่ฝันนะครับก็พยายามฝากพี่อาจารย์หมอดูท่านนั้นนะครับผู้ใหญ่แล้วนะครับผมก็ฝากตังค์นะครับฝากตังค์เสร็จก็ซื้อผมก็รักษาเท่าชีวิตเลยแต่นี้สมัยนั้นน่ะผมก็ยังยากจนยังฐานะไม่ดีไปทำงานเขียนแบบก็ยังยังไม่เป็นหมอดูเต็มตัว ยังเป็นหมอดูที่สมัครเล่นแต่ผมเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะตอนนั้นผมอายุยี่สิบสามแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณเนี้ย นะครับผมก็เป็นไพ่แล้วไพ่ผมเป็นตั้งอายุสิบเจ็ดผมก็ตะเวนนะครับดู ผมก็อยากได้พอผมได้จริงๆปุ๊บช่วงเศรษฐกิจพังพอดีฟองสบู่แตก ลูกเกิดนะครับคุณอภิชาติชโยภาสให้เป็นหมอดูที่โรงแรมนะครับตอนนั้นก็ได้มอไซค์มาเขาจ้างออกได้มอไซค์มาคันหนึ่งก็คือจ้างล่วงหน้าสามเดือนก็ประมาณ สามหมื่น แต่ได้ทีละเดือนกว่าจะสะสมครบนะครับแล้วก็ซื้อมอไซค์พอซื้อมอไซค์เสร็จพอเป็นหมอดูโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คแล้วตอนนั้นก็มีเป้เป้เป้แบบสะพายอ่ะนะครับแล้วก็ไพ่ก็อยู่ในกระเป๋าวันนั้นช่วงนั้นนะครับผมมีดูหมอแถวเกษตรนวมินทร์เกษตรนวมินทร์เนี่ยยังเป็นป่าเลยป่า ไม่มีที่หลบฝน ผมขี่มอไซค์มาอยู่ดีฝนมันตก โอ้โหเป้ก็เปียกหมดไพ่ก็เปียกหมดเปียกหมดเลยเปียก
โอ้ แล้วทำไงคะอาจารย์
ผมก็ต้องเอาไปตากทีละใบทีละใบทีละใบคือยังไม่ใช่ชุดนี้นะ
<laughs> เป็น เป็นของ
ยังไม่ใช่
เป็นของที่หวงแหนด้วยนะคะอาจารย์
โอ้โห โอ้หวงแหนเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะมีมีกระดานผมเรียนวาดรูปใช่ไหมฝ่ายศิลป์ก็มีสองแผ่นผมก็มากางแล้วก็ไพ่วางวางวางก็ตากลมในห้องเช่าอ่ะปรากฏว่ากระดาษมันพองกระดาษเวลามันโดนน้ำเนี่ย
ใช่ใช่
พองหมดโหก็ไม่รู้ไงเอาเตารีดมารีดเอาเตารีดมารีด ก็มันก็ไม่เหมือนเดิม ก็เอาไอ้ไอ้ตรงเนี้ยขอบมันบานมันบาน
ปิ้นนะบาน
ปิ้นผมก็ต้องเอามาตัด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 เลาะอันเนี้ยคือเล็มให้มันสวยมันเดิมมันมันไม่ได้ก็ต้องต้องให้เขาไปมั้งวันนั้นจำได้ให้ไปหูน้ำตาเล็ดเลยสองร้อยห้าสิบสมัยนั้นสูงมาก
โอ้โห สามสี่สิบปี
ชุดนี้จึงยังไม่ใช่ชุดชุดนั้นนะครับเป็นชุดที่ซื้อใหม่เอาไม่เป็นไรเก็บตังค์ซื้อใหม่แล้วช่วงนั้นมันก็
อ๋อ
เงินบาทลอยตัวพอดีเพิ่มเป็นสองเท่าห้าร้อยเศรษฐกิจพังไงฟองสบู่แตกเงินบาทลอยตัวจากหนึ่งร้อยห้าสิบเพิ่มเป็นห้าร้อยปัจจุบันน่าจะอยู่ชุดละแปด
ใช่
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าประมาณเนี้ย
ของนอกนะคะอาจารย์
นะครับของนอกก็หาซื้อได้ที่เอเชียบุ๊กนะครับผมก็มีประวัติกับไพ่ตัวนี้โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นซื้อชุดมานะครับ สมัยนั้นก็ใช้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 ไปไหนก็ใช้อยู่ แล้วตอนหลังก็ อ่ามีมี power ที่จะซื้อชุดใหม่แล้วก็ซื้อหลายๆชุด
ของอาจารย์มีไหมคะของแท้จากนู่น
ของแท้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอเชียบุ๊กมีนะครับ
เพราะว่ามี ที่พี่ซื้อก็เป็นของธรรมดาเอามาดูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ต้องมีสักชุดนะต้องมีสักชุดชุดไรเดอร์เวทเนี่ยบอกเลยเลยว่าคนไทยคุ้น
ค่ะ
และไพ่เนี่ย ลื่นมากปาดไพ่สวย ยิ่งซื้อชุดใหม่นะ ยิ่งสวยมากนะครับ
ปาดง่ายนะคะ
ปาดง่ายกระดาษก็ดี ผมหลงเสน่ห์ชุดไรเดอร์เวทมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเมื่อก่อนนะ ก็เป็นหมอดูเหมือนทุกคนแหมเล่าเลยเล่ายาวกันเลย เป็นหมอดูเหมือนทุกคนน่ะนะครับ ชอบสะสมไพ่ซื้อซื้อชุดละเกือบ
เป็นความสุขนะคะอาจารย์
ใช่เป็นความสุข
ทำสิ่งที่เราชอบ
ใช่เป็นความสุขมาก แล้วชุดมันตกเกือบพัน เพราะมันเป็นของนอกนำเข้าเอเชียบุ๊กมีให้เลือกเต็มไปหมดแหละ ก็ไปเลือกซื้อมาสะสมสะสมแบบนี้ก็มีแบบนี้ แบบนี้อาจารย์คทาชินบัญชรเขาอยู่ที่โรงแรมเดียวกับผมนะค้รับเขาใช้ชุดแบบนี้นะชุดแบบนี้นะเมื่อเช้าโพสต์ไป
โอ
ชุดแบบนี้นะครับ ผมก็เห็นผมอยากได้อยากได้แต่ตอนไม่รู้ก็ไม่รู้จะซื้อยังไงเพราะว่ามันยังไม่มีเอเชียบุ๊กสมัยนั้น
โอ้
ก็จนกระทั่งมีมีก็ซื้อ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ซื้อเต็มเลยนะ
โอ
ตอนนั้นซื้อแบบหลากหลาย
้
แต่ตอนหลังๆเลิกสะสมแล้ว เราให้เขาไปหมดเลย ทำไมถึงเลิกสะสม เพราะว่าการสะสมเนี่ย มันจะมีแค่อย่างเก่งก็ซื้อเรื่องชุดเดียว ชุดเดียว ชุดเดียว มันเกิดความหวง คนเราเนี่ยถ้ามันมีชุดเดียวเนี่ย มันหวงพอมันหวงแล้วมันเท่ากับฝึกให้ตัวเองอะขี้เหนียวหวง ผมเป็นคนไม่ชอบ
จริงนะถ้ามีหลายๆอย่างไม่ขี้เหนียวนะอาจารย์คืออยากได้
เออ ถ้าคือถ้ามีแบบเนี้ยซ้ำไปซ้ำมาคือแปลความหมายว่ามีหลายชุดสำรับไรเดอร์เวทเป็นสิบสิบก็ไม่ห่วงแต่ถ้ามีแล้วแบบแบบมันมีชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียวต้องไปซื้อที่เอเชียบุ๊กแล้วมันก็ผมซื้อสะสมเกือบสามสิบ สามสิบกล่องเป็นเวนเป็นเงินเกือบสามสิบสามหมื่นอะนะครับตอนนั้นผมสอนที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คมีนักเรียนมาเรียนเจ็ดสิบกว่าคน
ได้เอามาใช้ไหมคะอาจารย์มัน
ผมสะสมอย่างเดียว
โอ้
แล้ววันนั้นผมจับฉลากแจกหมดเลย
โอ้
เกือบสามหมื่นบาทอะแล้วคนมาเรียนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าคนได้ ผมก็ดีใจด้วยความบ้าบิ่นตอนขึ้นเวทีแล้วมันบ้าบิ่นหมดแล้วลืมตัวเอง <laughs> ลืมหมด
พลังมันมาอาจารย์
เออ พลังใจรักคนมาเรียนนะครับ ที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คสมัยนั้นผมจำได้เลย ผมจับแจกฉลากหมดเลย หมด ก็คือวันนั้นก็ได้เงินมาเท่าไหร่ล่ะ จะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่าโรงแรมด้วย ค่าโรงแรมเราก็ต้องเช่าสถานที่เขาเกือบหกหมื่นแล้วผมสอนเขา
อ๋อ คือเราไปเปิดสอนที่นู่นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
สอนที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คอุดหนุนเจ้านายผมเองเลย แล้วก็ให้คนที่มาเรียนทานอาหารดีหมด ทานอาหารบุฟเฟ่หัวละตกเกือบพันอ่ะ คือหักลบบวกลบแล้ว <laughs> มันเหลือคือความสุขไง
โอ้ แล้วเราจะเหลืออะไรคะอาจารย์ <laughs> ได้ทำเหมือนได้ทำบุญนะอาจารย์นะ
มันได้ความทรงจำ มันได้ความทรงจำกับความสุข
เพราะว่าค่าสถานที่ค่านู่นค่านี่
หกหมื่นนะค่าสถานที่ เพราะว่ารวมกับอาหาร คนนักเรียนมากินเกือบเจ็ดสิบคนน่ะ เราเหมือนกับเหมา ฟู้ดแบบอะไรต่างๆเลยที่อาอาหาร อ่าเขาเรียกบุฟเฟ่ของอาหารหัวละประมาณแปดร้อยแปดร้อยกว่าบาท
ก็คือสอนขึ้น ขึ้นจอขึ้นสอนทีเดียวเยอะๆอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะเหมือนเราเรียนเป็น
ใช่ใช่ใช่ขึ้นมีถ่ายทำมี อะไรต่างๆนะครับ
อืม
มีอยู่นะครับ ก็ได้ได้ค่าจ้างก็ตากล้องทุกอย่าง โอ้โห ผมวันนั้นผมได้ประมาณแสนเจ็ด แต่หักค่าใช้จ่ายแล้วผมเหลือ ผมได้เท่ากับสมัยนั้น ผมเท่ากับผมได้ iPhone มาครึ่งหนึ่ง <laughs> ในการสอนกันนั้นคือแบบมันก็ ค่าตากล้องค่าอะไรต่างๆ ค่า คือแบบมันได้ความสุขนะแต่ตัวเองไม่เสียดายหรอกแต่คุ้มไม่คุ้มไม่สนแต่ขอให้มันมีความสุข แล้วแจกไพ่ไปหมดอุ้ยเราพอสอนเสร็จเฮ้ย
เสียดายไหมคะอาจารย์
เสียดายมันก็มีความเสียดายแต่ความสุขมันก็คือความสุขนะชั่วโมงนั้น
แต่เราเหมือนเหมือนอยากได้เลยเนาะ
นักเรียนก็ก็ดีใจอ่ะเขาก็ได้ที่ระลึกนะครับ แต่น้ำตาอาจารย์แอบน้ำตาร่วง <laughs> ตอนนั้นขึ้นเวทีแล้วมัน ประมาณว่า หยุดไม่อยู่แล้ว หยุดไม่อยู่แล้วต้องไหลไปไปไปพอมานั่งเอ้ยคุ้มไหมเนี่ย <laughs> มานั่งรู้สึกตัวอีกทีก็ <laughs> ไปหมดแล้ว <laughs> เล่าสู่กันฟัง
ใจใหญ่พอสมควรเหรอคะอาจารย์
ใจใหญ่ใจใหญ่ ใจใหญ่ แต่ก็มันก็ตรงใจกับเราอะเพราะว่า ของเนี่ยถ้ามันมีชิ้นเดียวหรือว่ามันมีน้อยเนี่ยเราหวง ซึ่งเราก็เป็นคนเกลียดความหวง เพราะว่าเป็นความทรงจำแบบ คือผมเนี่ยนะครับมาจากแบบเด็กลำบากแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะเป็นคนที่มีคุณลุงคุณลุงนะคุณลุงขี้เหนียวมากคุณลุงนะ ขี้เหนียวทุกอย่างประหยัดแต่คุณลุงเนี่ยก็สอนให้เราเหมือนกับผมก็ไม่ถูกกับคุณลุงนะผมก็ทะเลาะกันแม่ประวัติอาจารย์มงคลนี่ มากเลยทะเลาะเกลียดชังแบบไม่คือสายเลือดเนี้ยเป็นสายเลือดแข็งบ้านผมแข็งแข็งแม่ก็แข็งทุกคนแข็งแต่แข็งแบบไม่ทำลายกัน
ค่ะ
เกลียดแต่ไม่ไม่ทำร้ายกัน
อ่า
เกลียดแต่ไม่ทำร้ายต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างต่างคนต่างอยู่อยู่ในโซนของตัวเอง
อ่ะส่วนมันก็ดีมันสอนให้ทุกคนไปขยันคุณลุงเนี่ยประหยัดมัธยัสถ์หวงนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีนิสัยคล้ายผมอะไปคนละทิศคนละทางหมดก็ไปสร้างบ้านของตัวเองกันไปคือไม่แย่งไง
ค่ะแต่ต่างคนต่างดิ้นรนมุมานะต่างคนต่างไป
คือบางคนไม่ได้ ใช่ใช่ ถ้าบางคนไม่ไม่ได้อะแย่งกันจะตีกันจะฆ่ากันอะไร
ใช่แต่บางคนมันก็เหมือนกับแข็งแต่ว่าไม่ทะเลาะกันนะคะอาจารย์
อ่ะ อ่ะอ่ะปัจจุบันผมก็ลืมคุณลุงโกรธลืมนะผมก็เจอคุณลุงผมลืมหมดทุกอย่างแล้วพอโตเราเคยมีอะไรต่างๆผมก็คิดบวกไปผมก็ไม่โกรธเพราะปัจจุบันลุงก็อายุมากแล้วลุงพี่ชายแม่แม่อายุมากเขาก็แก่เขาก็ เราช่วยเหลือเขานะบางทีเขาเจอเราก็ลืมอดีตทั้งหมดที่มีความเป็นปัญหาเพราะว่าคุณลุงเนี่ยคิดบวกปุ๊บเราก็เท่ากับคุณลุงเนี่ยสอนให้เราไป ทุกคนในบ้านเหมือนกันหมดคุณแม่ผม
เหมือนเหมือนเป็นแรงผลักดันเหมือนกันนะอาจารย์ให้เราแบบใช่
ใช่แรงผลักดัน ต่างคนก็ต่าง
เรามุมานะ
ไปมีบ้านไปมีอะไรเป็นของตัวเองถ้ามัวแต่จุกอยู่ตรงนั้นก็คง <laughs> ใช่ไหม
กอดคอกันตา
โอ้ขอดกอ <coughs> ผมเลยเกลียดความขี้เหนียวความฟุ้งซ่านเป็นโรคจิตเป็นปมคนที่มาอยู่ก็ต้องอิ่มต้องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปมเป็นสวนนะ
ใช่มันเป็น
ครับ
มันเหมือนเป็นความทรงจำเป็นเป็นเป็นปมของเรานั่นแหละค่ะอาจารย์ทุกคนมีปมนะคะอาจารย์
โอ้ เป็นปมปมของเรา ทุกคนมีปมแต่เราก็ดีใจตรงที่ว่าสายเลือดเราเนี่ยแม้จะแข็ง ก็คือเลือดคุณแม่นะเพราะผมก็มีเลือดคุณพ่อด้วย ก็ไม่ทำร้ายกัน คือเกลียดชังโกรธแต่ก็ทางใครทางมัน
ค่ะ
ไม่เลือกที่จะแย่งให้อาสันนะครับก็ดีตรงที่ว่าต่างผมผมก็มามีบ้านผมผมก็สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงแม่ผมก็ <laughs> แม่ผมยิ่งเก็บกดใจเลยแม่ผมมีสี่หลัง
เอาละคะ
เก็บกดเก็บกดคุณแม่ผมเอามาขายคุณแม่ผมก็เก็บกดเรื่องบ้านพอๆกัน
แต่จริงนะคะอาจารย์คนถ้าเราขาดแคลนสิ่งใดในอดีตเราจะซื้อบ้านเลยนะคะ
เออ โอ้ ซื้อแล้วบ้านคุณแม่ผมไม่ได้มีประโยชน์เลยนะไม่ได้มีประโยชน์เลยทุกหลังไม่มีประโยชน์กับตัวเขาเองไม่มีประโยชน์กับผมไม่มีประโยชน์กับคือแบบมันเก็บกดอะเพราะ
ซื้อ ซื้อด้วยแบบคือความที่ว่ามันเคยไม่มีอะอาจารย์แล้วเหมือนแบบเหมือนเราไม่มีอะไรกินเราต้องเจอต้องซื้อต้องกินต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ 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 เออ แม่เขาประหยัดแล้วเขาอยู่กันคนละที่อ่ะคือที่เขาซื้อเขาก็ไม่มี power ที่จะซื้อในกรุงเทพสมัยก่อนเขาไปซื้อต่างจังหวัดแถวปทุมธานีก็มันถูก
อ๋อ
สองที่อะสองหลังมีทั้งหลังหลังชั้นเดียวแล้วก็มีทั้งสองหลังแต่ซื้อให้ปลวกกินหมดเลยปลวกยิ่งน้ำท่วมใหญ่ <laughs> ปลวกไปหมดไม่ได้มีประโยชน์เลยผมก็ไม่ได้สามารถไปอยู่ในตรงนั้นได้แม่ก็ไม่ได้ไปอยู่แม่ตอนนี้มีสี่หลังก็จะอยู่แค่ที่บ้านเก่าที่ซอยเปรมอ่อนนุชเจ็ดสิบสองแล้วก็ที่เปง
ตอนตอนนี้ยังยังอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ยังอยู่ ยังอยู่ครับแต่ก็ไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์
ซื้อทิ้ง
จะมีใช่ซื้อไว้ทิ้งเขาเก็บกดไง
ขายอาจารย์
ขายก็คือมันปลวกกินหมดแล้วไงมันมีเหลือ้พื้นที่เพราะบ้านมันก็สมัยแรกๆสวยสวยหมู่บ้านพฤกษาพฤกษาเจ็ดพฤกษาสอง
<laughs> โอ โอ้ยหมู่บ้านดังด้วยอ่ะ
หมู่บ้านดังสมัยนั้นมันก็ยังถูกไม่ถึงกับปัจจุบันแต่ตอนนี้ถูกหรือแพงบ้านมันมันปลวกกินหมดแล้วไง
บ้านเนี่ยแปลกนะอาจารย์ถ้าเราไม่ได้อยู่นะล้างทันที
ปลวกกิน ปลวกกินไม่พอน้ำท่วมใหญ่ก็โดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ไปมันก็ไม่มีปัญญาซ่อมแต่แม่เขาอ่ะคุณแม่เหมือนเหมือนเอาคุณแม่มาขาย
โอ้ <laughs> นินทาคุณแม่อาจารย์
นะครับ <laughs> คุณแม่เขาคุณแม่เขาเก็บเขาขยันมากเขาขยันทุกวันนี้ก็ยังทำงานนะผมก็ได้เลือดนักสู้เหมือนเขาแต่ก็อย่างที่บอกมันก็มาจากชีวิตผมก็เนี่ยมาจากคุณลุงคุณแม่ก็มองคิดบวกเหมือนผมเอออย่างน้อยสายเลือดบ้านเราเนี่ยก็ไม่ทำร้ายกันแม้มันจะอะไรอะไรต่างๆคือเจ็บปวดมันทะเลาะมันอะไรแต่ก็ไม่ทำร้ายกันคือต่างคนต่างอยู่แล้วพอถึงเวลาก็ให้อภัยเพราะว่าอายุมันมากแล้วอ่ะ
ได้ ต่างคนต่างคิด พออายุเยอะก็ให้อภัยได้ค่ะ
ผมนี่ไม้เบื่อไม้เบากับลุงเลยแข็งเพราะผมพูดจาตรงศักดิ์ศรีคุณลุงประหยัดอะไรตั้งเดี๋ยวคุณลุงหวงหมดไงหวงทั้งบ้านแล้วก็เป็นลูกชายลูกชายคนเดียวอ่ะไม่ใช่ลูกชายคนเดียวลูกชายคนโตของบ้านก็มีอะไรต่างๆที่มากมายนะครับแม่ก็เป็นลูกผู้หญิงไงคนจีนเขาก็นะครับลูกผู้ชาย
อ๋อ โอ้คนจีนด้วยนะคะ
แต่คุณตาเนี่ยยุติธรรมแบบเล่าไปเล่ามาแต่คุณยายผมเนี่ย
วันนี้ได้ฟัง
โอ้
<laughs> อดีตของอาจารย์ด้วยเป็นความโชคดีค่ะ
คุณยาย โอ้ มันเป็นความเก็บกดที่ เราเอามาสร้างทางด้านที่ดีมาเป็นพลังก็เลยสู้ด้วยตัวเองแกร่งก็ดีมองทางด้านบวกคุณลุงพี่ชายของแม่เนี่ย ก็เป็นแรงผลักดันให้ทุกคนกระตือรือร้นทุกคนนะไม่ใช่คุณแม่ผมแล้วตัวผมนะทุกคนในบ้าน
ทุกคนในบ้าน
มีลูกหกคน
โอ้
ลูกหกคนคุณ คุณแม่จริงๆลูกแปดคนหมายถึงว่าคุณแม่ผมมีพี่น้องหมดแปดคนเสียชีวิตไปสองเหลือหกแต่ละคนก็ได้ดีหมดอ่ะ
ค่ะ อ๋อต่างคนต่างมุมานะดิ้นรนนะคะอาจารย์
แต่ก็จะมีใช่ยิ่งคุณคุณน้าคุณน้าชายผมนะครับยิ่งได้ดีอยู่เลยเป็นเจ้าของตลาดเลยแพปลา
โอ้
แถวคลองสี่ใหญ่ใหญ่มากเลยตลาดไหลเจริญรวยสามสามสาม
โอ้ โอ้
ใหญ่เลยนั่นก็ยิ่งเก็บกดเก็บกดแต่นั่นก็ไม่
รวยแล้ว เออ
ไม่สู้กับใครไม่อะไรนะไปพลัง
ระดับอาเซียแล้วค่ะอาจารย์
เสียเสียนะก็
เสียเสีย
ใหญ่อ่ะเดี๋ยว
เออ
แล้วที่เล่าสนุกสนุกเดี๋ยว
ใช่ค่ะขอบคุณมากได้รู้นะ
นะ จ้า วันนี้เป็นการเล่าเดี๋ยวเราจะสอนกันอีก YouTube หนึ่งแล้วกันเพราะตอนนี้กลายเป็นประวัติ <laughs> อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะทุกคนมีที่มาของแต่ละคนแล้วกันแต่ก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ อภัยให้กัน ก็มองเป็นพลังอย่ามองเป็นการเกลียดชังทุกชั่วโมงหนึ่งเราเกลียดชังเราทุกข์เราเกลียดเราเกลียดทุกวันนี้ก็คืออภัยหมดแล้วแต่เป็นแรงผลักดันให้เราขยัน ในชั่วโมงนั้นพอเราโตขึ้นมาเราก็ผ่านโอ้ มันเป็นพลังเนาะให้ขยันอยู่ที่เรามองถ้าเรามองแบบเกลียดชังฝังกระดูกอะไรต่างๆไม่ให้อภัยกัน มันก็ไม่มีจิตที่สุขผมนี่ก็ปัจจุบันผมก็เจอคุณลุงคุณลุงอายุมากผมก็เอาตังค์ให้เอาอะไรต่างๆนะถ้ามีโอกาสถ้าไปก็ไม่เกลียดชังไม่อะไรถ่ายรูปกันด้วยเซลฟี่ด้วย <laughs> สมัยนั้นนะขอบคุณมากครับ
ดีมากค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่า